ว่ากว่าแม่แม่จะหลอยผัวมาได้แต่ละคน ว่าจะตัวมาไปเห็นบุญแน่ตัวไปเยี่ยมญาติแน่ ตัวไปพยายามพี่น้องแน่ โอ้ตัวสิตัวผัวเลยเนาะตัวผัวเสียเสียแม่ว่าแม่ขวาเสียงแน่ เอาเดี๋ยวความเก่งเลยดิเอาผู้สุดท้ายผู้ให้แม่ผู้จัดการค่ะ
ครับเรียน ท่านสมาคมบั้งไฟโก้ยโสธร คณะท่าน รองผู้อำนวยการ ตลกฮาบันเทิงศิลป์ นะครับตลอดจนพี่น้องประชาชนที่มาร่วมแสดงความยินดี ในวาระโอกาสสำคัญนะครับของ บูธจักรพันธ์ลำเพลินนะครับ ก็ขอสวัสดีพี่น้องที่อยู่ทางไลฟ์สดนะครับพี่น้องที่อยู่ทางบ้าน นะครับก็ ที่จริงผมก็ไม่มีอะไรจะอวยพรเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้น ก็ อยู่อยู่ในใจตลอด นะครับ ถามว่าปีนี้ผู้รับคนถามของขวัญให้ยังว่าสั่น ให้ยังก็อยู่ในใจนี่แหละ ความสำเร็จเรารู้กันแค่แค่นี้พอ นะครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งนะครับที่ที่ผมอยากอยากจะอวยพรก็คือภาวนานะครับขอขอขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นะครับให้บูธจักรพันธ์เนี่ยสุขภาพ
ไม่ทันไม่ทันเหมือน
จะเฝ้าให้
ข้าวไห่อะไรพี่
เฝ้าให้หลายเฝ้ามันจบเอา
ให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับเพราะว่าอะไร
ค่ะ
ผมนี่ขับรถผมจะคำนึงถึงความปลอดภัยตลอด เอาเอาเป็นว่าให้มีความสุขมากๆแล้วกันนะครับขอบคุณครับ
มันเหลือจากคำพูดจากผู้จัดการที่พูดไม่ได้เพราะมัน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 ล้นมากเพราะว่าพูดไม่ได้จริงๆเออมันกันฟังว่าอะไรพี่น้องค่ะเจ๊บวันคือกันทุกคนทั้งดีเราไปไหนมา
โอ้ยข่อยจักสิว่าจังไหนมุข่อยก็อยู่นำกัน
เออ
เอาบอกกันเอาความในใจเธอแหม่เบา
คือว่าไงบ้าพ่อหนากับผู้จัดการอดทนนอนกันเปิดโรงแรมนอนนี่อีบวนกูในปานร่มสีผู้จัดการกับหัวหน้าสามารถนอนน้ำมันใด กูกับเงินคือกันกูกับเงินของคนนี้คือรถไหนนอนหลับ
อันนี้ขับรถ
เออ
ข่อยเบ้าอันนี้นอน
เออ
สามคนข่อยกระบืน
คือเดี๋ยวมึงปืนอย่าง
บืนไปฮอดรีสอร์ทบืนเมานักกันก็
ปืนกวนหัวที่สอด
เออ ข่อยก็ว่าเป็นยังไง
นอนก็นอนสู้เบาก็เบา
สุขภาพร่างกายแข็งแรงทานชุดเก่านั่นล่ะ
อ่า ก็ถือว่าเป็นอย่างคือสุขภาพร่างกายแข็งแรงคือน้องบูเป็นบุคคลที่อ่าสุขภาพร่างกายพลังไม่นี่ด้อยก็มูกินหยังกับว่าได้หลายกินเนื้อกินไข่กับว่าได้
เดี๋ยวจะไก่
กินแต่ปลากับผักแล้วก็นี่
กับไก่
แล้วก็อากาศเปลี่ยนแปลงกับไปไล่ตังเลยพี่น้อง ลูกไข่คือสุขภาพก็คือบ้านคือเมี่ยงเขาทะลุถนอมก็จะไข่ไก่หน่อยก็ต้องปอกเอาเมื่อไรพ้นตรงไปแล้วคุบเอากัน เอาขอบคุณพี่น้องกันแล้วกันขอบคุณเพื่อน เอฟ ซี ขอบคุณทุกผู้ทุกคนกันแล้วกันเด้อ
ให้เพิ่นเว้าจากใจให้แม่
มวนมวนไอ้หักลูกได้เอาไอ้บลาขอบคุณพี่น้องเอา
ขอบคุณครั บ
ความในใจเว้าน้ำพีน้ำนองเบิ่งน้ำมันน้ำอีพ่ออีแม่เฮาเพิ่นเห็นมา
เออ แม่นแม่นว่าคือปกติคนเฮานี่ร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์กับสุขภาพนะครับแต่ว่าผมนี่ประมาณแปดสิบเปอร์เซ็นต์กับสุขภาพแต่ว่า หน้าที่การงานไม่เคยบกพร่องตั้งแต่เกิดมาเลยนะครับผมบ่เคย เหตุให้บกพร่องต่อหน้าที่การงานถึงแม้ว่าร่างกายจะไม่สมบูรณ์แบบนะครับแต่ว่าคืออยากให้ทุกคนแบบว่าฮักแพงเบิ่งแยงเนาะนะครับฮักแพงเบิ่งแยงนะครับขอบคุณพี่น้องที่มาร่วมงานมื้อนี้ขอบคุณพี่น้องที่ซื้อบัตรไลฟ์สดทุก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 คนที่ว่าทุกทุกคนก็คือ support แฮง support แฮงกำลังใจส่งให้กับซานเล้าบันเทิงศิลป์เติบโตไปข้างหน้านะครับ วงซานเล้าบันเทิงศิลป์ผู้ลางคนถามมาปีนี้เฮ็ดส่ำนี้ปีหน้าสิใหญ่ขึ้นบ่ปีฮื้อปีต่อไปสิบปียี่สิบปีข้างหน้าสิใหญ่ขึ้นบ่ผมบ่สามารถตอบได้ เพราะทุกทุกการเติบโต ขึ้นอยู่กับทุกๆคนนะครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณพี่น้องหลายๆ
ครับพี่น้องสนับสนุนปุ๊บท่านเราเติบโตไปเรื่อยๆเรื่อยๆครับพี่น้องค่ะ
แม่ อันพี่น้องเมิดสร้างเราก็เมิดคือกัน
เพิ่นขายเหล็กขายเข็ม